Roleplay Company Presents เป้าหมายไปแคมป์ทหารครับ สับไกลเลย
ให้ตามไหม
อ่า ตามก็ได้ครับ follow ตามก็ได้ อย่าเพิ่งยิงเขานะ คุณบูมมาครับ
กำลังวิ่งไปครับ อยู่ตรงโด
ครับผม เป้าหมายใส่หมวกทหารนะครับ กระเป๋าสีน้ำเงิน ชุดทหาร อ่า เขาอยู่ในค่ายนะครับ คุณฟรีดอมออนไลน์นะฮะ เช็คหน่อย
กระเป๋าเขียวครับ
โอเคฮะ
คุณเห็น คุณเห็นเขายัง
เห็นแล้วกระเป๋าเขียว
อ่า โอเค จัดเลยฮะ คุณฟรีดอมอยู่ตรงป่าสนตรงข้างโรงงานใช่ไหมเอ้ยตรงข้างโอเค
ใช่ฮะ
ก็หนีผมไปไหนแล้ว
เขาอยู่ไหนครับ
นอกค่ายครับ
เขาอยู่ทางไหน
ข้างนอกเลยครับวิ่งออกไปข้างนอก
ฝั่งไหน ฝั่งนอกถนน
ครับผม มันวิ่งไปไหนของมันวะเนี่ย
คุณฟรีดอมเจอไหมครับ
ไม่
ตามเขาอยู่
ตอนนี้เขาอยู่ไหนแล้วฮะ
ในป่าสน
ป่าสนตรง ตึกเขียวหรือเปล่า
ครับ ผมวิ่งไล่เขาเอง
อยู่ตรงโดมนะครับโดมสองข้างหลังครับ
ครับ ดาวครับ
ตายแล้วเหรอ
ตายครับ
ขอไปดูศพหน่อยนะ
อ๋อ ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย แป๊บนึง
ต้องซ้ำไหมถ้ายังไม่ตายเนี่ย
เอ่อ ปั๊มได้ไหมอ่ะ
อยู่อะไรอะ โรงนอนเขียวแล้วไปวิ่งตรงไหนอะ
อ่าผมล็อกเขาไปฮะ เดี๋ยวผมฉีดมอร์ฟีนให้เขา
เดี๋ยวผมฉีดอันนั้นให้มันจะได้ฟื้น
ฉีดมอร์ฟีนฟื้นไหม
ไม่น่าจะฟื้นนะฮะ อยู่ตรงไหนฮะตอนเนี้ย
อ่าวิ่งขึ้นมาบนเนินฮะ
ตามตามถนนไปหรือเปล่า
อ่าถ้าวิ่งตามถนนมาตัดทางขวาขึ้นมาบนเนิน ตรงหัวมุมกำแพงฝั่งข้างนอกพอดี
โอเคฮะ
มุมกำแพงสุดเลยนะ ผมล็อกเขาไว้อยู่ ยังไม่ตาย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่นอะไรสนุกสนุกหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับ Sorry ครับ sorry sorry I'm sorry I'm sorry man uh you you shoot me first. I'm sorry. I don't want to make like this. Sorry. ยังไม่ตายครับ
เขาตื่นยังฮะ
ยังไม่ตื่นผมล็อกแขนเขาไปเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปปลุกให้
มามาปลุกมา ก็น่าจะ unconscious อยู่นะ
สลบสไลด์
ครับ Forest is standby อ๋อเขายัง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 อยู่ครับ คุณมีกุญแจมือไหม
มีฮะ
ตายแล้วโอ้ sorry ว่ะ
ตายไวจัง
ตายแล้ว sorry sorry ตายแล้วครับ ตัวไหลไปเลย
ตาม
กรรม
อ๋อเห็นศพแล้ว
คุณเห็นศพหนึ่งไหมตรงนั้นอ่ะ
เห็นฮะ
เฮ้ยผมหาคุณไม่เจอนะ
เขาใช้ เอส เค เอส เหรอ
ไม่นะมันคนละคนอีกคนนึงน่าจะคือไอคนเนี้ยมายิงคนเนี้ยตาย
อ๋อ
ไอคนเนี้ยมายิงยิงไอเจ้านี่ตาย
แล้วอีกศพอยู่ตรงไหนฮะ
อ่าขึ้นมาครับตรงขึ้นมาข้างบนอีกตรงหัวมุมคุณเห็นหัวมุมกำแพงไหมอ่ะ
เห็นฮะ
นั่นแหละครับขึ้นมาเลย
ออกไปนอกกำแพงเหรอ
อ่าใช่ตรงหัวมุมต้องกำแพงพอดี ใครอยู่กำแพงครับ
ผมผม
โอเคครับ เนี่ยไอคนนี้ใช่ไหมที่หมวกเขียวเนี่ยเนี่ยหมวกเขียวกระเป๋าเขียวเนี่ย เนี่ย
ผมยังหาคุณไม่เจอแต่คุณเห็นผมละ
อ๋อเจอแล้วฮะ
มีลองฮอนคุณ
ใช่ครับ
โดนเลยโดนเลย
มีลองแรงเปล่า
เดี๋ยวผมดึงของออกจากตัวให้เขาก่อน ขวานฉันขอแล้วกัน น่ารักมาก เอาให้หมดเลยค่ะ กางเกงลูนไม่ต้องสืบกางเกงอะ เสื้อยังใช้ได้ครับ ลองฮอนยังใช้ได้ดึงเลย
ลองความมีด้วยเหรอ
มีนี่ไงลองฮอนเนี่ยนะวางอยู่นั่นนะ ค้นดีๆ ยิงไปประมาณยี่สิบนัดเห็นเขายืนจะยิงดวลผมไงผมก็
แล้วเขาเจอผมทำไมเขาหนีผมวะ
คุณดูปืนเขาคุณเขามีลองฮอนกับไอ้นี่กับ ไอ้คาบินยิงกับคุณไม่ได้แล้ว
คุณดึงลองแรงให้ผมแบบ
มันไม่มีลองแรงนะ
มีแต่ลองฮอน
มีแต่มีแต่ลองฮอนเจ็บลองฮอนไปก่อนเลย เขายิงไอ้เจ้านี่ตายเมื่อกี้ผมเห็นครับ แต่ เอ เค หนึ่งศูนย์หนึ่งมันดีดมากอะยิงนัดหนึ่งตึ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 งขึ้นมาบนหัวได้เลย
ดีดแล้วผมต้องกะหนึ่งวิอ่ะ เพื่อให้กระสุนมันโดนเขา ปิงสามร้อย หาไม่เจอศพ
เก็บขึ้นมาครับลองฮอนนะเก็บมายัง น่าสงสารเขามากเลยเมื่อกี้ผมล็อกล็อกแขนเขาไว้
ไม่น่าตายไวเลยอุตส่าห์จะมาช่วย
นี่ลองฮอนนี่นี่นี่ เดี๋ยวผมเทคให้ก็ได้อ่ะ อ่าเนี่ยเนี่ยลองฮอนผมวางตรงพื้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเทคให้เอาเทคให้เดี๋ยวผมมาโยนตรงนี้อ่ะ นี่ตรงนี้ ตัวปี๊ดเลยนะ เนี่ยตรงที่ผมนั่งเนี่ยมีตรงนี้ เขากินข้าวที่ไหนกินเหลือๆไว้หน่อยนะ
ไม่กลัวติดเชื้อเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ผมทิ้งให้แล้วน้ำเกลือ
ไอ้ขอน้ำเกลือ
มีใครมีถุงเลือดไหมฮะจะเอาเลือดให้
ผมมี ไอ วี Start Kit ใช่ไหม
ใช่ เข็มด้วยอ่ะ
ไม่มี นี่ผมมีแต่อันเนี้ย ถุงไม่มีถุงเลือด เอ้ยดูในพยาบาลเมื่อกี้น่าจะมีนะ นี่ไงพยาบาลมีอ่าแจ่ม
มัน badly damage นะ
ใช้ได้
อ๋อ
เก็บให้หน่อย
ลองดู
เก็บแล้วดึงมาเลยถุงนึงผมกำลังจะฉีดมอร์ฟีนถ้าฉีดมอร์ฟีนเขาน่าจะฟื้นนะเมื่อกี้ ไม่เคยลองเลย คิดได้เอ้ามันมีกุญแจมืออยู่ด้านในนี่ว่ะ
ไอ้ขวด สีเหลืองๆใช่ไหมครับมอร์ฟีน
ไม่ใช่มอร์ฟีนนี่นี่ไงไอ้ ไอ้ที่เป็นแท่งสีชมพูสีแดงอ่ะปลายสีแดงอ่ะ
คล้ายๆกับ
แสดงแสดงว่าผมมีไอ้นี่
ของกิน
ขีดกันขาหัก
ตอนแรกอะผมจะเอาไอ้แท่งเหลืองอะมาฉีดที่มันฟื้น
น่าจะฟื้นนะพูดถึง
ฟื้นว่าผมเคยครั้งหนึ่ง ทำไมมันใส่ไม่ได้ฮะ
หืม
ไอ้เข็มกับ ถุงเลือดมันใส่ด้วยกันไม่ได้หรอ
มันต้องคราฟเป็นถุงก่อนเปล่า มันต้องเอาบัตรบัตรกับนี่กับไอไอวีใส่ด้วยกันเปล่า
ผมกดใส่แล้วนะแต่มันไม่ได้
ผมยิงนัดแรกแล้วลองฮอนเสียดาย ซิกแซกยิงลำบากมากเลย ผมก็นึกว่าเขายิงผมเขาก็หนีอ๋อยิงไอ้เจ้านี่อีกคนหนึ่ง เดี๋ยวไปดูศพเขาก่อนตายแบบ
ตายท่าอนาถมากอ่ะ
ใช่ตายแบบ ที่นี่ถือสองปืนด้วย เอส เค เอส กับ ที่นี่มันเด็กเกิดใหม่นี่วะ ดูเขาตาย น่าสงสาร น่าสงสารเขาเมื่อกี้ ใส่กุญแจมือเขา นั่งทำอะไรกัน
ผมพยายามจะเอาเลือดตัวเองออกมาแต่มันทำยังไง
นี่ก็ไม่รู้นะ
เอออุตส่าห์ อุ๊บโอบวกแจกเลือดให้ได้
ผมมีสเปรย์สองสี
น้ำเกลือนี่มันต้องให้เพื่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ให้คนอื่นได้อย่างเดียว
ไม่เห็นมันอ่ะ
หนังกำแพงตรงหัวมุมเลยข้างใน เรดาร์มันหมอบอยู่ไหมอ่ะ
เข้าชาร์จคนละฝั่งเลยนะ
อ่าเดี๋ยวผมชาร์จฝั่งนี้เข้าเข้าชาร์จเลยฝั่งนู้นเลย
จะเข้าตรงไหนกัน มุมกำแพงเลยใช่ไหมฮะ
อยู่มุมกำแพงด้านในเลย ตรงสีเขียวอ่ะ ตรงที่ซุ่มสีเขียวอ่ะ
ไม่มีนะ เห็นไหม ไม่มีนะ
ไม่มีครับผมดูแล้ว
หาก่อนครับ แม่งดิดแล้วยิงแล้วดิดออกเลยอ่ะ โอ้โห น่าเกลียดว่ะ
ตกใจไง มือใหม่ ไม่เคยเจอคนอะไรประมาณนี้
ไม่ยิงผมเลยดิดออกเนี่ยน่าเกลียดมาก
เขาทิ้ง เอ เค ด้วย มี เอ เค วางอยู่ครับ
น่าเกลียดมากอ่ะ
ให้ผมนั่งกินข้าวอยู่ไงเออ
แต่ละคนฮาวะ
ไอเราก็กำลังจะเรียนรู้วิธีเอาเลือดออก
ผมก็ทำแม่งทำแม่ง เอ๊ะ ผมซุ่มดูมันทำไมมีเสียง เสียง เสียงกุกกิกกุกกิกหายใจด้วย ปึ๊บ โอ้ ใช้ได้เลย เขามีเพื่อนอีกนะฮะ น่าจะสองสามคน ไปฮะ ไปเลยไปเลย
ไปไหนกันดี
มามามาตามผมมาตามผมมา มาให้น้ำเกลือผมหน่อย
ทางไหนอะ
นี่ขึ้นมาตรงเนินเนี่ย ผมกำลังจะเข้าไปยิงเขา เขายิงผมก่อนไง เขาซูม เขาซูมดักผมรออยู่แล้ว เสียดายเมื่อกี้ โอ้ ตามมาตามมา ให้น้ำเกลือผมอ่ะ ดูไว้ดูไว้อีกคนดูไว้ดูไว้ดูไว้ เสื้อผมพังเลยทั้งชุด ถ้ามีระเบิดนะแม่งยิงแล้วดิ้นหนีออกโอ้น่าเกลียดมาก
อ้าวทำไมอยู่ที่มือผมอยู่เลย
กีฟดิกดคำว่ากีฟอ่ะ
ครับผมกดแล้ว อ้าวเออได้แล้ว ต้องรอดีเลยครับ
ครับไม่เป็นไรรอได้ ปิดน้ำรอ
ใครกินน้ำ
ผมผมผม ถือลองฮอนด้วยเมื่อกี้โอ้โหถ้าถือ เอ เค นี่จบไปแล้วนั่นนะ ดีกล้ามผมกล้ามผมใหญ่ดูดิ แน่น
ถ้าให้ผมไปนะผม ผมปอก
พอดีแบบกล้ามมันแน่นในหนู น่าเกลียดมากอะจำมายิงโอ้โห แล้วจำออกด้วยนะ โอ้โหมัน
แบบรวดเร็วมากอะยิงปุ๊บออกปั๊บ
มันแบบน่าเกลียดตรงนี้แหละ คือยิงปุ๊บออกเลยออกปุ๊บเลย คือกูยิงปุ๊บออกเลยโอ้โหน่าเกลียดมาก เพราะผมวิ่งหาตรงมุมที่มันจะ คือถ้าแน่จริงมันต้องออกมาแบบมาดักผมอีกรอบนึงอะ นี่ไม่ดักเว้ยนี่ออกไปเลยเว้ย
แล้วทิ้ง เอ เค ไว้ให้ด้วย
ถือสองมือไงกะ แบบ ประชิดน่ะ น่าจะทำอยู่แถวนี้ระวัง เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนนะครับ คุณเห็นลานโล่งๆตรงนั้นไหม มันจะมีสุดตรงป่าตรงขอบถนนน่ะมันอยู่ตรงนั้นแหละแถวๆนั้นนะ เล็งให้หน่อยครับ
บังเกอร์เหรอ
อ่าตรงบังเกอร์นอกใช่ไหมแล้วก็เลยถนนมาทางมันอยู่ตรงหัวมุมทางซ้ายพอดี มุมป่าเล็กๆอ่ะตรงพอเดินไปตามถนนจะเจอป่าก่อนใช่ไหม ป่าอันแรกแหละ ผมเห็นตัวแล้วผมเห็นตัวแล้วเขาอยู่ข้างบน
บนไหนฮะ
อ่าอยู่แถวๆรถอะครับ ผมเข้าไประยะประชิด น่าจะเล่นเกมใช่ไหมหนู
ผมตามใครเนี่ย
คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
ผมตามใครก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ในพุ่มไม้เนี่ย
ผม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 เขาอยู่ข้างบนหน้าเราเนี่ยเขาอยู่บนหน้าบนเนินเนี่ย บนเนินขวามือนะระวังหน่อยระวังหน่อยเขาขึ้นมาบนเนินแล้ว มอสซินนะมอสซิน
บอกไปก่อนละ
อยู่ตรงนี้แหละแถวขอบถนนนี่แหละ
ผมเห็นเขาแล้วผมเห็นเขาแล้วอยู่ในป่าหน้าผมเลยอะ อยู่ในต้นไม้อะ
ยิงครับยิง ยิงครับยิงยิงยิง
ผมกลัวพลาดผมเลยเข้า
เฮ้ยยิงเลยคุณคุณยาคุณยางั้นนี่
ยิงไปเลยฮะยิงไปเลย เรา ใครยิงวะ
บอกพี่กัดนะครับอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวบอกพี่กัดหน่อย เขาอยู่ตรงไหนคุณ อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เขายิงผม เขาตายแล้วครับ
ตายไหมอ่ะ
เรียบร้อยตายครับนี่ของจริง พันเลือดพันเลือด
เลือดออกฮะเลือดออกเลือดออกพันเลือดก่อน
พันเลือดพันเลือดพันเลือดคุณพันเลือดก่อน พันเลือดก่อนคุณอ่ะคุณเอาปืนลงก่อน คุ้มกันคุ้มกันอ่าคุณฟรีดอมคุ้มกันครับคุ้มกัน น่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนคุ้มกันข้างหลังเลยหลังป่านู้น
ให้ผมกดตัว Y เนี่ยแล้วผมต้องเล็ง
คุณเดี๋ยวผมให้น้ำเกลือรอแป๊บนึง อ่าฉีดไหม
ครับขาหักด้วย
โอเค ได้
ผมฉีดยาเหลืองก่อน
เฮ้ยอย่าฉีดเอาดามขาดามขา
เอ้ย ยายาเหลืองไม่เกี่ยวยาเหลืองไม่เกี่ยว
ดามดามขาดามขาอย่าฉีดอย่าฉีด อ้าวชิบหายแล้ว ตายนั่นน่ะ
ยาเหลืองมันกระตุ้นหัวใจ
อ๋อไม่ได้ฉีดครับ เฮ้ยฉีดไปแล้ว
เอ้าชิบหาย
อ๋อ
เข็มเข็มเดียวไม่เป็นไรอย่าเกินสามเข็ม
ผมให้น้ำเกลือไปแล้วครับอ่าเดี๋ยวผมตัดไม้ดามขาให้ขอแบนเดดหน่อย วางแบนเดดให้ผม
ครับได้ครับ
แล้วคุณถือปืนฮะคุณถือปืนรอฮะ
ถือปืนแล้วดูรอบๆไปเลยฮะ
ถือปืนรอคุณน่ะถือปืนรออย่างเดียวเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา move move ไปที่อื่นก่อนครับ move ที่อื่นก่อน move ที่อื่นก่อนเดี๋ยวผมขอขอดึงศพดึงศพก่อน ศพมันอยู่ไหน
ศพศพอยู่เนี่ย
ขอดึงศพก่อนเอาศพหายเชี่ยแล้ว
มันอยู่ในช่วงบั๊ก
นี่ศพอยู่ตรงเนี้ยครับ
ไหนวะ ใครใครเจอดึงของออกให้หน่อยให้ก่อนฮะ อยากจะเล่นเกมใช่ไหม ยิงผมแต่ยิงไม่โดนโอ้
ยิงผมโดนนะนัดหนึ่ง
ไม่โดนเลยยิงผมอะ
ยิงไปสามนัด
ซิกแซกอย่าง
เจอ
ศพ
เดียวผม
แล้วเจอแล้วเจอศพแล้วเจอศพแล้ว
ผมไปไหนวะ
อ่าดึงดึงออกมาดึงของมาให้หมดเลยให้หมดทุกอย่างอะ ดึงโยนมาข้างนอกให้หมดเลย น่าจะมีของที่เราใช้ได้อยู่
มี แผนที่อะไรมามีหมดเลย
ผมอ้อมข้างหลังให้โชคดี เวลาคุณวิ่งอ่ะคุณอย่าวิ่งตรงๆอย่างนั้นคุณคุณเอ่อคุณบูมครับ
ครับ
คุณวิ่งตรงใช่ป่ะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่เพราะเขาเล็งไปทางคุณเลย
ไม่ผมวิ่งอ้อมแล้วนะ
เนี่ยฮะเนี่ยอยู่ตรงต้นสนเนี่ย
แล้วทีนี้เขาเห็นผมไง เขาก็เลยเล็งมาที่ผม
คุณต้องแซกเลยคุณต้องซิกแซกมาเลย ซิกออกขวาไปเลยไม่ต้องวิ่งตรงมันอ่ะ ไม่ใช่ซิกแซกแบบวิ่งซิกแซกแซกอย่างนี้คือต้องวิ่งตีออกขวาหรือซ้ายไปเลยรับรองยังไงก็ตาย
ครับ
เมื่อกี้ถ้าดีดนะจบเลยผมยิงฟรีๆเลย ผมให้น้ำเกลือไปแล้วดีขึ้นใช่ไหมครับ
เจอของกันไหม
ดีขึ้นแล้วครับ
โอเคโอเคอ่าคุ้มกันอ่ะผมดึงดึงของ
แต่ก็ยังซีดอยู่
โอ้โห
ผม
ผมยิงไปพุนเลยชิบหาย
ใช้โมซินอ่าสโคปอะไรไม่รู้อะ
เฮ้ยเสื้อพิษตินคุณเสื้อ อ๋อ
ลิปโดครับลิปโดเดี๋ยวมาเดี๋ยวมันจะมาเรื่อยๆ
เดี๋ยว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 เอาโดพยาบาลก่อน
กระเป๋าหน้าสนครับคุณใช้ดิ
หืม
กระเป๋ากวางครับ
อ่าผมว่าจะยกมาทั้งกระเป๋าอยู่เนี่ย ขอยกทั้งกระเป๋าแล้วกัน อือ ครับ แหมคิดจะเนียนยึบยึบยึบอ่าผมถอยแล้วนะ ผมถอยแล้วนะ เดี๋ยวไปให้ที่ดามขาอ่าที่ดามขาข้างนอกครับนี่ฮะ
ผมโดนกระสุนหัวสิ้นมาหมดอะ
ว่าสิ้นรูนไหมอ่ะ
เดี๋ยวอันนั้นเอาครับ
น่าจะคนละคนนะเมื่อกี้คนคนละคนนะที่ยิงผมอ่ะผมจำได้เขาใส่หมวกไบเล่สี สีอืม ไบเล่สีเขียว
ใครเป็นไหม
ไม่ใช่ผมแหละ
เปลี่ยนปืน ไม่เห็นมีสโคปเลย
มีมีสโคปอยู่
โอ้ไม่มีสโคปมันยิงไม่โดนหรอก
คนเก็บไม้ผมนะดึงไม้ผมหาไม่เจอ
อ่ารีบๆเลยนะรีบๆเลยนะผมบอกเลยรีบๆเลยนะ อาจจะมีมากอาจจะมีมากกว่าหนึ่งนะเขาคิดพลาดแล้วเขามาเก็บเรา
เก็บเก็บสโคปแล้ว
ครับ
เจอไหมทิ้งลงให้เรา
เจอแล้ว
เปิดผู้พันตาดีไปนิดหนึ่งนะ
สโคปโบราณ
สโคปโบราณ
สโคปโบราณอย่างเงี้ย
อยู่ไหนแล้วเนี่ยผู้พันเนี่ย
สมัยสงครามโลกเลย ผมว่าผมเล่นประชิดไม่ขึ้นเลยว่ะ
มันจังหวะไม่ไม่โดนมันต้องฝึก
ครับ
บ่อยๆ
มันมันก็แปลกนะพอเราเจอมันก็มาให้เจอเรื่อยๆเลยอะ
อันนี้สนุกเลยอ่ะช็อตเนี้ย วิ่งลงมาที่เดิมฮะตรงจุดเดิมที่เรานั่ง หาของกันเมื่อกี้ครับเดี๋ยวลงลงไปข้างล่างเลยพอละ เราเราเสียเสียหลายอย่างครับ ไปตรวจเช็คก่อนว่าใครสูญเสียอะไรบ้างเพราะว่าคุณโดนยิงเสื้อน่าจะน่าจะ รูนแหละเสื้อผมว่า
ใช่ดูนะครับ เจ๊งเลย
เสื้อเขาก็เจ๊งทั้งชุดอ่ะผมก็ซ้ำตอนแรกเขาไม่ตายนั่นน่ะ เห็นคุณบอกว่าตายผมเลยซ้ำเลยตรงจนร้องโอ้ ตาย
อ่าเพราะผมยิงเขาโดนไง
น่าจะขาหักอะไรประมาณนี้แหละมั้ง
ใช่เขาโดนอ่ะแล้วเขา ไม่น่าจะหมอบถ้าเป็น sniper ไม่น่าจะหมอบ น่าจะขาหักครับ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงศพแรกที่เราค้นกัน
โอเคครับมา ย้ายเลยเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายเลย
ไปตรงไหนฮะ
ตามตามมาตามผู้พันมาดีกว่า พวกนายนี่ ให้บอกตลอด
ประเด็นคือ
เร็วเร็วเร็ว
พวกเราไม่เห็นผู้พัน
เร็ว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 ทางนี้ทางนี้
คุณเห็นผู้พันไหมคุณดู
โอ้โห รีบหายแล้วไม่เห็นคุณก็ตายฟรีดิอย่างงี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นไงนั่นไง
ไป โอ้โหไม่เห็นผู้พันด้วย
ไม้ดามขาแล้ว
ใช่ใช่เดี๋ยวลงไปหาไม้น้ำหางล่างไง